สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet 150 บาทนะครับเพียงแค่เราใช้แอป Google นะครับก็สามารถทำเงินได้แล้วเนาะในคลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับ150 บาทว่าวิธีการถอนเนี่ยต้องถอนแบบไหนอย่างไรทำเงินฟรีได้เลยนะครับทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับก็สามารถทำเงินได้แล้วเนาะไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet นะครับ150 บาทนะครับในส่วนของแอป Google ทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยเพียงแค่เรามีแอป Google เนี่ยก็สามารถเข้ามาสมัครทำเงินได้เลยนะสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ bucksify.com นะครับอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้เสริมออนไลน์ในส่วนของ True Money Wallet แล้วก็เหรียญคริปโตนะครับลิงก์การสมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดเข้าไปปักหมุดนะครับตรงนั้นได้เลยเนาะจะมีในส่วนของลิงก์การสมัครวิธีการสมัครนะครับสามารถกดเข้าไปแล้วก็ทำการสมัครตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็เปิดคลิปไปด้วยสมัครไปด้วยก็ได้นะสำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วแล้วก็ยังทำเงินอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะสำหรับมือใหม่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วอยากจะลองทำเงินดูเนี่ยดูในคลิปก่อนหากสนใจค่อยลองไปสมัครก็ได้นะหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้าใช้งานในหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับในส่วนของเมนูทุกเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะถ้าเป็นในมือถือเนี่ยก็กดตรง3ขีดขึ้นมานะจะมีในส่วนของเมนูยื่นออกมาแบบนี้เลยในส่วนของเมนูภาษาอังกฤษนะครับถ้าเราอยากจะให้มันเป็นภาษาไทยนะก็แนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่า Google Chrome เนี่ยมันสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองถ้าเป็นในคอมเนี่ยก็คลิกขวาแล้วก็แปลภาษาได้เลยแต่ถ้าเป็นในมือถือก็กดตรง3จุดด้านบนขวามือนะครับแล้วก็กดแปลภาษานะครับมันก็จะขึ้นเป็นภาษาไทยให้นั่นเองนะเราดูที่เมนูที่1นะครับในส่วนของแผงหน้าปัดหรือว่าหน้าแดชบอร์ดนะครับในเมนูแรกในหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าเว็บไซต์เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของในกรอบสีม่วงเนี่ยจะมีชื่อบัญชีของเราระดับ EXP เนาะระดับเลเวลของเราว่าเราระดับเลเวลเท่าไหร่แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นส่วนของโบนัสนะครับโบนัสสูงสุดรายวันแล้วก็เลเวลนะครับที่เราจะได้รับต่อวันเนาะต่อมานะครับในกรอบสีส้มนะครับก็จะเป็นโบนัสรายวันนะครับที่เราสามารถรับได้ทุกวันเลยโบนัสความภักดีนะครับก็จะเป็นการเช็คอินในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรายได้จากการอ้างอิงหรือว่าแนะนำเชิญชวนเพื่อนนั่นเองส่วนในกรอบสีม่วงนะครับจะเป็นภารกิจประจำวันที่เราสามารถทำได้ทุกวันนะการทำตรงนี้นะครับเราจะต้องกดดูก่อนว่าภารกิจที่เขาให้เราทำเนี่ยจะต้องทำอย่างไรถึงเราจะกดรับรางวัลได้นะคุณยังไม่ถึงเป้าหมายของวันนี้นะครับหากต้องการรับโบนัสประจำวันคุณจะต้องได้รับ BXT อย่างน้อย600 จากการทำแบบสำรวจและก็ข้อเสนอนะถึงจะได้รับตรงนี้นะครับสำหรับโบนัสความภักดีนะครับก็จะเป็นการรับคะแนนอย่างน้อย 50 คะแนนจากแบบสำรวจ และก็ข้อเสนอเนาะถึงจะกดรับได้นะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำธุรกรรมนะครับ10 รายการล่าสุด มันก็จะมีแจ้งเลยว่าคะแนนที่เราได้รับมาเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนมานะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้เลยนะ เรามาดูที่เมนูที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงิน ซึ่งการถอนเงินเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับแบบที่ 1 คือการถอนเหรียญคริปโตนะครับใครที่กำลังทำเหรียญคริปโตหรือว่าช่องทางในการหาเหรียญคริปโตอยู่เนี่ยก็สามารถถอนจากเว็บไซต์นี้ได้นะครับก็จะมี Bitcoin Litecoin Dogecoin Digibyte Ethereum Tron นะครับแล้วก็ BNB เหรียญต่างๆ ที่เราสามารถถอนได้ กระเป๋าที่ใช้ในการรับเหรียญคริปโตของเว็บไซต์นี้เนี่ยเขาไม่ได้จำกัดกระเป๋าเนาะเราสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเหรียญคริปโตนะครับใครยังไม่มีกระเป๋าคริปโตเนี่ยก็ไปหาสมัครกันได้นะขั้นต่ำของแต่ละเหรียญคริปโตเนี่ยก็ไม่ได้เท่ากันทุกเหรียญเนาะให้เรากดเข้าไปดูในกระเป๋าในเหรียญได้เลยว่าใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่ในการแลกเปลี่ยนนะแบบที่ 2 ในการแลกรางวัลนะครับก็จะเป็นในส่วนของบัตรของขวัญในประเทศไทยนะมีทั้งหมด 91 รายการให้เราเลือกถอนนะก็จะมี True Money Wallet เป็นรายการแรกนะครับเริ่มต้นขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 100 บาทแลกได้สูงสุดถึง 1,000 บาทเลย ในการแลกก็ไม่ยากนะครับกดเลือกรายการที่เราต้องการแลกก่อนเลย เมื่อเราถึงยอดขั้นต่ำตามที่เขากำหนดไว้แล้วเนี่ยจากนั้นนะครับก็ให้เรามาใส่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับตรงข้อที่3เนาะจะมีช่องให้เราใส่เบอร์เราก็ใส่ลงไปแล้วก็กดยืนยันการแลกเปลี่ยนได้เลย อันนี้ผมแลกเปลี่ยนไปที่ 150 บาทนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอดำเนินการนะของรางวัลอื่นๆนะครับเราก็สามารถเลือกได้ Shopee Pay จะเริ่มต้นที่ 200 บาทถึง 1,000 นะ AIS Lazada Lotus Starbucks Grab ต่างๆนะครับอันนี้ก็สามารถเลือกตามความชอบของเราได้ ว่าเราต้องการแลกรางวัลอะไรเราก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกม PUBG นะครับก็สามารถเล่นได้นะสำหรับคนที่เล่นเกม PUBG ออนไลน์ก็สามารถมาแลกได้มีเกม Fortnite นะครับตามนี้เลยนะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีในส่วนของ Free Fire ด้วยนะน่าจะนำออกไปแล้วนะครับมี SF เป็นตัวหนังภาพยนตร์ด้วยนะมีเกม Minecraft ด้วยนะครับนี่ครับเกม Minecraft นะใครเล่นเกมตามนี้ก็สามารถแลกเป็นของรางวัลได้ในเกมสำหรับ Free Fire นะครับก็เลือกเป็น True Money Wallet แล้วก็เอาไปเติมเงินเข้าเกมได้เลยนะครับสำหรับการเติมเงินเข้า Wallet เรียบร้อยแล้วนะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของประวัติการแลกรางวัลที่เราแลกไปนะนี่ครับอยู่ระหว่างรอดำเนินการนะครับเงินจะเข้าไม่เกิน 7 วันนะครับเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าสตางค์ของฉันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของยอดเงินของเรา หรือว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีกี่คะแนนมันก็จะคำนวณเป็นค่าเงินของดอลลาร์ให้เราดูนะครับแล้วก็ยอดเงินที่เราถอนไปทั้งหมดนะครับว่าเราถอนไปทั้งหมดเท่าไหร่ผมถอนรวมไปทั้งหมดเนี่ย589.1 ดอลลาร์นะอันนี้คือถอนไปทั้งหมดแล้วนะต่อมานะครับเรามาดูที่การทำในส่วนของรายได้กันในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับมาดูที่เมนูแรกกำแพงข้อเสนอนะครับมันจะมีตัวหนังสือสีชมพูอยู่นะครับที่เขียนว่ารับ BXT ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อการทำแบบสำรวจจากเว็บไซต์ที่เป็นพันธมิตรกับ Bucksify นะเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ มี CPX BitLab Profit Time War แล้วก็อีกหลายๆเว็บไซต์ที่เราเคยใช้งานกันอยู่แล้วนะสำหรับคนที่ทำสายแบบสอบถามอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการทำแบบสอบถามเนี่ยอยากจะไปทางเล่นเกมมากกว่า อยากจะดาวน์โหลดเกมเข้ามาทำภารกิจหรือว่าแอปต่างๆเนี่ยก็ให้เรามาที่เว็บไซต์ของ BitLab ตรงนี้นะที่เป็นตัว B นะครับ BitLab เนาะกดเข้าไปเลยตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับมี Offer แล้วก็ Survey ให้เราเลือกไปที่อันแรกนะมันจะมีแอปเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เนาะสำหรับในการดาวน์โหลดตรงนี้เนี่ยก็แนะนำให้เรากดดูตัวภารกิจก่อนนะครับอย่างเช่นเกมนี้เนี่ย 300,000 คะแนนนะทำอะไรบ้างแล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแนะนำให้ใช้ตัว Google ในการแปลภาษานะครับถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะว่าภารกิจเนี่ยมันคืออะไรเรามาดูว่าถ้าเป็นภารกิจไหนที่มันต้องเสียเงินนะครับอย่างเช่นเกมนี้เนี่ยเราจะต้องเสีย 9.99 ดอลลาร์นะในการ แพ็กเกจนะครับผมอัปเกรดแพ็กเกจตรงนี้เนาะในการทำภารกิจอันนี้ก็ไม่แนะนำในการทำเนาะเพราะว่ามันจะต้องเสียเงินในการทำภารกิจนะให้เราดาวน์โหลดแอปที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจ และก็ทำได้ไวทำได้เร็วนะครับอันนี้ก็ติดตั้งแอปนะครับแล้วก็เล่นให้ถึงระดับเลเวล 2,000 ตามระยะเวลาที่เขากำหนดนะก็ประมาณนี้สำหรับสายเล่นเกม มีหลากหลายเกมเลยลองเลือกดาวน์โหลดได้นะเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นการกดรับคะแนนฟรีทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับในการกดรับตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับคะแนน 5-12 คะแนนเลยนะครับต่อ 1 ชั่วโมงก็มากดรับได้ วิธีการกดรับก็แก้ captcha นะครับแล้วก็เลือกนะครับว่าตรงนี้ว่ามันคืออะไรนะครับสัตว์ที่มักอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยในภาพนะอันนี้น่าจะเป็นฟาร์มนะครับก็เลือกเป็นม้าแล้วกันนะครับเป็นม้าเนาะเพราะม้าน่าจะอยู่ในฟาร์มมากกว่านะครับกดขอรับสิทธิ์ไปนะครับเรียบร้อยนะมันก็จะทำการสุ่มคะแนนให้เราต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการจัดอันดับนะครับสำหรับกระดานผู้นำกระดานผู้นำเนี่ยก็จะมีการติดอันดับแบบรายวันแล้วก็รายเดือนสำหรับรายวันเนี่ยเราจะทำคะแนนได้เลยนะครับ1ถึงอันดับ10นะก็จะมีค่าตอบแทนในแต่ละวันให้ในกรอบสีม่วงตรงนี้เป็นคะแนนนะครับไม่ใช่เงินบาทนะถ้าเราติดอันดับเราก็รอรับคะแนนได้เลยตัวนี้ก็มีคนไทยติดบ่อยอยู่นะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของรายเดือนสำหรับตัวรายเดือนเนี่ยก็จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นในส่วนของค่าตอบแทนเมื่อเราติดอันดับนะอันนี้เราก็สามารถทำได้ตอนนี้เนี่ยมีธงชาติไทยนะติดอันดับ2อยู่สำหรับรายเดือนนะตรงนี้ไทยแลนด์นะครับก็ลองทำดูได้นะต่อไปเป็นเมนูการอ้างอิงและรับนะก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับซึ่งการแนะนำตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเรามีสิทธิ์เหมือนกันในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะการเชิญเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกช่องทางออนไลน์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับก็สามารถไปโปรโมทได้นะเขาจะมีลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการแชร์ออกไปการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 10% ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถใช้ลิงก์นี้ในการโปรโมทได้เลย ต่อไปก็เป็นภารกิจประจำวันนะครับที่เราสามารถทำได้ทุกวันในการรับคะแนนเพิ่มเติมสำหรับภารกิจเนี่ยมีการทำแบบสำรวจข้อเสนอ 10 รายการ 20 รายการ แล้วก็ได้รับคะแนนจากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ย 2,500 คะแนน 5,000 คะแนน 10,000 คะแนน แล้วก็ 20,000 คะแนนนะ แล้วก็จะมีการรับคะแนนจาก Offer นะครับ Offer Wall เนาะก็สามารถทำได้นะครับตามนี้แล้วเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมจากการทำภารกิจตรงนี้นะ การใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ bucksci-fi.com นะครับก็ยอดเงินที่ถอนไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตวิธีการรับให้อีกรอบหนึ่ง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ